แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเราชนะที่ลงทะเบียนใหม่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทราบผลการคัดกรองพรุ่งนี้ 11 มีนาคมนะคะ เช็คสิทธิ์เราชนะกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ทราบผลการคัดกรองพรุ่งนี้และรับเงิน 5,000 บาทวันที่ 12 มีนาคมนี้ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าโครงการเราชนะสำหรับประชาชนทั่วไปที่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผลไม่มีสมาร์ทโฟน และได้มาลงทะเบียนเราชนะในช่องทางเดียวกันกับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระหว่างวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์นะคะ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ หลังจากนั้นจะมีการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน 5,000 บาท ให้กับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน แบบอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดในวันที่ 12 มีนาคมนี้ ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ที่เว็บไซต์ www.raochana.com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 021111122 นางสาวกุลยากล่าวเพิ่มเติมว่าคืบหน้าโครงการเราชนะ ณ วันที่ 10 มีนาคม 2564 มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วรวมทั้งสิ้น 30.8 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยกว่า 96,379 ล้านบาท โดยแบ่งผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการดังต่อไปนี้ ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาจำนวน 41,809 ล้านบาท 2. ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้ว มีจำนวนกว่า 16.6 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสะสมตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาจำนวน 53,237 ล้านบาท 3. ประชาชนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 0.5 ล้านคนมียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ 5 มีนาคมเป็นต้นมานะคะจำนวน 1,329 ล้านบาท นางสาวกุลยากล่าวเพิ่มเติมว่าการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ จำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.2 ล้านกิจการนะคะ อัปเดตล่าสุดเราชนะนะคะ ที่ลงทะเบียนใหม่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทราบผลการคัดกรองพรุ่งนี้ 11 มีนาคมนะคะ